ชุมชนคุณธรรมบ้านโคกเมือง เราน้อมนำคำถวายสัตย์ปฏิญาณสาบานตน ธรรมนูญหมู่บ้านสันติสุข 9 ดี คัมภีร์สร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลาน 9 โมง 9 นาที 9 ดี 99 ข้อ
ดินแดนอีสานแห่งนี้ มีวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลาย
ตา โควิดนี่มันน่ากลัวนะตา หนูได้ยินว่าคนใกล้ๆหมู่บ้านเราอ่ะ ติดตั้งหลายคนแน่
พวกเขาก็อย่าประมาท กาดอย่าตก
ตาย่านติดบ่
ย่านคือกัน ถ้าติดเขาก็รักษา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ต้องระมัดระวังทุกผู้ทุกคน เพราะว่าติดมาแล้วเสียเวลาทำมาหากินเสียหอดเงินทอง
ยามใดโควิดสิเบิดน้ออยากไปโรงเรียนอยากพ้อหมู่ เวลาเบิ่งข่าวในทีวีสงสารเขาดีเนาะตา ดีเนาะที่บ้านเราบ่ค่อยมีคนติดหลายเหมือนในข่าว
ติดคือกัน แต่บ้านเฮานี่ ให้ความร่วมมือ กับทางส่วนราชการเพิ่นคนทุกคนก็ให้ความสามัคคีให้ความเคารพในกฎระเบียบ บ้านเฮาเลย บ่แทบสิบ่มีคนติดเลย มีแต่คนติดมาทางนอก อย่าสิว่าบ้านเฮาบ่ติด
ประเพณีวัฒนธรรมงามเลิศล้ำรุ่งเรือง สมดังเป็นเมืองอารยธรรมเมืองตำโบราณสมดังเป็นเมืองอารยธรรมเมืองตำโบราณ
ชุมชนบ้านของเมืองของเฮามีนักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตาบ่ว่าสิมาจากต่างประเทศคนไทยก็ นำกันก็หลาย แหล่งท่องเที่ยวของบ้านเฮานี่ก็ บ่ว่าสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางอารยธรรมขอมเนาะบ่ว่าสิเป็นปราสาทเขาพนมรุ้ง ปราสาทเมืองตำปราสาทเขาไปบัดกุฏิฤาษีหรือว่าอโลคยาสารเป็นโรงพยาบาลสมัยก่อนเลยบาไลพันปีอุโมงค์ต้นไม้ นอกจาก ไปเที่ยวนำสถานที่ต่างๆแล้วนะครับนักท่องเที่ยวเขาก็สามารถแวะมาชม มาซื้อสินค้าเขาก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจาก ฝีมือชาวบ้านเขานี่ บ่ว่าสิเป็น ทอผ้าไหม ลายอัตลักษณ์ของเฮาเลยนะครับก็คือลายผักกูด ทอเสื้อกกเป็นเสื้อกกยกลายเนาะเฮ็ดได้รูปหลายรูปหลายแบบ จักสานนี่เขาก็มีทั้งสานไม้ไผ่ผลิตภัณฑ์ใหม่คือสานพลาสติกเนาะแล้วก็แม้กระทั่งผ้ามักโคน บาลายพันปี งานฝีมือของชุมชนบ้านโคกเมืองนี่นะครับมีการรักษาอนุรักษ์ สืบสานต่อยอด มรดกทางภูมิปัญญา ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับผลผลิตจึงมีคุณค่าน่าสนใจ
ทอตั้งแต่อายุ 20พู้น
อ้าว ตลาดปิดติตา เป็นหยังหนูคือยังเห็นอั่นป้าน้อยแกยังห่อเสื้อโปกทอผ้าไหมอยู่เลย
เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นว่าตลาดออนไลน์ เนาะขายทางตลาดออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้เลยมีช่องทาง อีกช่องทางหนึ่ง ป้าหน่อยเพิ่นเลย ยังขายของได้
แม่นแม่นหนูยังเห็นอ้ายแดงอั่นไลฟ์สดขายกล้วยขายมะม่วงขายฝรั่งขายดีนำเดะตา
นั่นล่ะ การปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงเนาะบ่ว่าสิเป็นเรื่องการทอผ้า ของป้าหน่อยเพิ่นนะ แล้วเพิ่นก็สิมีเวลาได้ออกแบบผลิตภัณฑ์เพิ่น เพื่อว่ายามโควิด มันซาลงมันเซาลงเฮาก็สิได้มีสินค้าไว้ ให้กับนักท่องเที่ยวกับผู้ที่เพิ่นมาเที่ยวเพิ่นมาซื้อ
จ้า
พอนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหมู่บ้านเฮา ก็มีบ้านเฮาก็มีที่พักเนาะเป็นโฮมสเตย์ให้เขามาได้อยู่มาได้นอน มาได้เซามากินอาหารพื้นเมือง เป็นฝีมือ ของชาวบ้านพวกเฮานี่ล่ะ ช่วงนี้บ่มีนักท่องเที่ยว ชาวบ้านเฮาก็ปรับเปลี่ยน มาเลี้ยง บ่ว่าสิเป็นปูนาเลี้ยงหนู เลี้ยงหอย เลี้ยงกบ ครับเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเฮา อีกบางส่วนนะครับที่ชาวบ้านของเฮานี่ที่ผู้เพิ่นมีภูมิปัญญามีองค์ความรู้ด้าน สมุนไพรเนาะเพิ่นก็หันมาปลูกสมุนไพร ปลูกพืชผักสวนครัวเอาไปขายที่ตลาด ครับหลังจากซื้อขายกันแล้วก็แบ่งปันกันกิน ในชุมชนของเฮา
ตาคือสิมีความสุขแท้น้อเวลาเว้าเรื่องราวของหมู่บ้าน
บ้านเฮานี่ถึงสิเป็นบ้านน้อยๆเนาะแต่ก็มีความสุขส่ำฟ้าเลย เฮาอย่าเป็นคนทะเยอทะยานแต่สิอยากมีอยากเป็น เอา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระเจ้าอยู่หัวของเฮานี่มาใช้ มีความพอประมาณมีเหตุมีผล มีอิหยังก็แบ่งปันกันกิน ชุมชนเฮาบ้านเฮาก็สิมีความสุขคือจั่งคือตาเว้านี่ล่ะ